อ้าว สวัสดีค่ะ กลับมากันอีกครั้งกับร้านหทัยฟิชชิ่ง Sukhumvit 85 นะคะ โอ้โห มาไม่ทันโปร 11/11 นะคะ แต่หนูก็รีบมาเลยนะคะ มันมาแค่เบอร์ละ 12 ตัวเองนะคะ ขอจัดเป็น 12/11 แล้วกันนะคะ เจ้า G-max RAIJIN นะคะ ขวัญใจคนชอบรอก spin สุดคุ้ม ลูกปืนสแตนเลส 10+1 ตลับ SW กันน้ำเค็มนะคะ ความคุ้มค่าที่ต้องบอกต่อนะคะ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นปี 2020 ซึ่งเป็นรุ่นอีกรุ่นหนึ่งของค่าย G-Max เขานะคะ เขาก็ภายในเขาจะเหมือน Wolf นะคะ เหมือน G-Max Wolf รุ่น Wolf นะคะ แต่ตัวเนี้ยเขาเป็นเอกลักษณ์ก็คือจะทำเป็นรุ่นสีดำทองนะคะ อีกจุดหนึ่งที่เขาแบบเป็นรุ่นที่ ยอดนิยมนะคะ ก็คือลูกปืนสเปคอะไรค่อนข้างเหมือนกันนะคะ มันมาเพิ่มตรงนี้ค่ะพี่ ตรงของแถมนะคะ ซึ่งปกติรอกอย่างเดียวอ่ะมันก็เกือบ 2,000 กว่าอยู่แล้วใช่ไหมแต่อันเนี้ยเหมือนเพิ่มมาประมาณ100-200 บาท ถ้าเทียบกับรุ่น Wolf นะคะ แต่คุณได้ของแถมแบบมูลค่าหลักพันเลยนะคะ ถุงอย่างเงี้ยถุงหุ้มรอกอย่างดีมีทุกใบนะคะ เบอร์เล็กๆก็มีนะ เบอร์ใหญ่ก็มีถุงให้นะคะ แต่ว่าหนูไม่ได้เอาออกมานะคะ แล้วก็แถม spool เป็น spool อลูมิเนียมนะคะ เป็น spool ตื้น ในตัวรอกก็จะเป็น spool ลึกนะคะ ก็คือรอกหนึ่งตัวเนี่ยใส่แถมไป2 spool นะคะ ใครที่แบบเฮ้ยใส่สายใหญ่จะไปตกงานใหญ่ก็ใส่ spool ลึกไว้เลยกับสาย PE 3หรือ PE 2นะคะ ใครจะไปตกสปิวตกอะไรเงี้ยก็ใส่ N ไว้ก็ได้นะคะ หรือว่าใส่เป็น PE 0.8 ไว้ก็ได้นะคะ ที่ spool ตื้น ของแถมอีกนะคะ ก็คือ knob นะคะ knob อันเดียวก็390และกระเสากันล้มนะคะ ซึ่งเจ้าจุดเนี้ย ของแถมเนี่ยหนูว่าคุ้มนะ แต่ส่วนใหญ่ที่เขาแถมมาอันนี้เขาก็แถมมาให้แล้วนะคะ เป็น knob แบบลาย Kevlar นะคะ ส่วนใหญ่หนูก็ใช้ของตัวเขาเลยนะคะ ไม่ได้มานั่งแต่งอะไรนะคะอ่ะอันนี้หนูขอถ่ายแบบเป็น preview คร่าวๆให้ดูก่อนนะคะ ว่ามีมาทั้งหมด3เบอร์นะคะ เจ้าเบอร์800เบอร์1,000นะคะ แล้วก็เบอร์2,000นะคะ ซึ่ง มันแตกต่างที่ตรงนี้นะคะ ที่หนูบอกว่าทำไมเบอร์800ถึงเป็นเบอร์ขายดีคือ ชิมาโน่ไม่มีนะคะไดว่าไม่มีเบอร์800นะคะเขาคือสเปคเทียบเท่ากับรอกเบอร์1,000ของไดว่าชิมาโน่นะคะ ถ้าจะเล่นแบบรอกเล็กๆ แต่อัดโหดได้ ตกปลาพวกไซส์ 7-8 โล แล้วไม่อยากได้รอกใหญ่นะคะ ดูเทอะทะก็มาเล่นเจ้าเบอร์800นะคะ ราคา 2,490 บาทนะคะ แต่ถ้าบางคนแบบเอ้ยผมไปสายชะโดอ่ะพี่ผมไปสายตกเก๋าอ่ะพี่ผมแบบ เก๋าจ๋าเลยนะ ใส่สาย PE 2 PE 3 PE 4นะคะ PE 4ก็จะใหญ่ไปหน่อยเนาะ PE 3ก็พอนะคะ30 ปอนด์แล้วนะคะ แนะนำให้เล่นเจ้าเบอร์1,000นะคะ นี่ตัวรอกเขาอะ จะเท่ากับรอกเบอร์พันแต่ spool เขาอะค่ะรับได้เท่ากับเบอร์ 2,000 ของไดว่าหรือชิมาโน่นะคะแล้วก็แถม spool มาให้เหมือนเดิมนะคะมี spool ลึกที่ใส่มาก็จะใส่สาย PE 2ไว้ในนี้ก็ได้หรือจะใส่สาย PE 1ไว้ spool ตื้นใส่สาย PE 2 PE 3ไว้ spool ลึกก็ได้เกิดอยากจะไปงานแบบ งานโหดๆก็เปลี่ยน spool เอาไม่ต้องมานั่งกอสายเข้ากอสายออกนะคะเสียเวลาเรานะคะไปถึงก็ตกได้เลยหนูชอบเรื่องตรงนี้ของเขามากเลยนะคะเวลาเราซื้อแยกเนี่ย spool ลูกนึงอ่ะมันจะอยู่ประมาณ490ถึง500บาทนะคะ แล้วต้องตรงรุ่นด้วยนะไม่ตรงรุ่นใส่ด้วยกันไม่ได้นะคะเจ้าเบอร์พันจะให้เสากันล้มกับ knob มาเหมือนเดิมนะคะแล้วก็กระเป๋าหุ้มรอกเหมือนกันนะคะ เหมือนกันนะคะเจ้าเบอร์พันนะคะให้มาเหมือนกันนะคะ อ่ะ แล้วก็เบอร์2,000นะคะเบอร์2,000เนี่ยลูกค้าหลายคนจะถามว่าเฮ้ยพี่ทำไมรอกเบอร์2,000เขาใส่ knob ใหญ่ จุดเด่นของเขาคือตรงนี้นะคะเบอร์2,000ของเขาเนี่ยหนูให้ไปสู้กับพวกรอกชิมาโน่กับไดว่าเบอร์3,000นะคะคือขนาดตัวรอกเนี่ยเท่ากับเบอร์3หมายถึงขนาดตัวรอกเท่ากับเบอร์2,000แต่ spool จุสายได้เท่ากับเบอร์3,000ของไดว่าหรือชิมาโน่นี่พูดอย่างนี้น่าจะเข้าใจง่ายกว่านะคะข้อดีของเขาก็คือขนาดมันไม่ใหญ่เทอะทะเนี่ยเบอร์2,000นะคะ เอาไปใส่คัน cast พวก 7.6 7.4 นะคะหล่อๆเลยหรือไปใส่คัน7ฟุตนะคะ12 25 15 30ก็หล่อๆเลยนะคะข้อดีคือน้ำหนักมันเบาค่ะ นี่แล้ว knob ที่เขาแถมมาให้เนี่ยคือ knob ใหญ่นะคะจับง่ายนะคะ knob อันนี้จะแพงกว่านะคะอยู่590 บาทถ้าเราซื้อแยกนะคะถ้าเป็นเบอร์2,000เนี่ยจะแถม spool 1แล้วก็แถมเสากันล้มให้นะคะจะไม่ได้แถม knob เล็กให้แล้วนะคะแต่หนูว่ามันคุ้มนะเพราะว่า knob อันนี้มันจับง่ายสำหรับสายที่เขาไปเล่นแบบโหดหน่อยนะคะ ก็จะเป็นฉีกแนวไปอีกจุดหนึ่งเพราะฉะนั้นถึงบอกว่า คลิปนี้อยากให้ค่อยๆฟังกันนะคะมันอาจจะดูงงๆหน่อย ถ้าเทียบเท่าก็คือเบอร์ 3,000 ของชิมาโน่หรือไดว่าแต่ข้อดีคือน้ำหนักเบากว่านะคะราคาน่ารักกว่านะคะ มาดูสเปคกันนะคะ เจ้า G-Max RAIJIN เบอร์ 2,000 นะคะรอบเกียร์ 5.2 ต่อ 1 นะคะน้ำหนักรอก 282 กรัมเห็นไหม น้ำหนักแบบเบานะคะเบามากเลยนะคะจุสาย PE เนี่ย 1.5 ได้ 300 เมตรนะเดี๋ยวนะ ไกลๆสิ <laughs> ไม่เห็นนะคะ 1.5 อ๋อ 1.5 ได้ 200 เมตรนะคะขอโทษทีแล้วก็ 2.0 นะคะได้ 170 เมตร PE 2.5 ได้ 130 เมตรนะคะซึ่งถ้าถามหนูก็จะเยอะกว่ารอกเบอร์ 2,000 ทั่วไปอยู่ดีนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนมุมกล้องกันนิดนึงนะคะ แต่ว่ามาอ่านสเปคเบอร์พันก่อนสเปคเบอร์พันนะคะ เบอร์พันนะคะ 5.2 ต่อ 1 นะคะ น้ำหนักรอกเพียง 226 กรัมนะคะ ถึงบอกนะคะว่า ถ้าไปเทียบแบบน้ำหนักรอกเบากว่าเบอร์ 2,000 ของไดว่าหรือชิมาโน่แล้วก็ลูกปืนเยอะกว่ากันเยอะนะคะ มันคุ้มกว่านะคะ แล้วก็แถมของแถมมาอีกนะคะ ก็อันนี้เราต้องไปพิจารณาเลยนะ ว่าถ้าถามหนูว่าซื้อรอกตัวเดียวแล้วจบ จบหลายๆงานรวมๆกันได้ หนูก็ซื้อตัวเดียวแล้วจบนะคะ เปลี่ยนแค่ spool อย่างเดียว เปลี่ยนสายอย่างเดียวนะคะ ไม่ต้องมาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะคะ เบอร์พันนะคะ จุสาย ได้ที่ 1.5 180 เมตรใช่ไหมนี่ 180 เมตรนะคะ เดี๋ยวหนูจะขอร้องเรียนนะคะทำฟอนต์ได้อ่านยากมาก 1.5 ได้ 180 เมตรนะคะ PE 2 ได้ 150 เมตรนะคะ แล้วก็ PE 2.5 ได้ 120 เมตรนะคะ รอกเบอร์พันปกติของไดว่ากับชิมาโน่เนี่ยเขาไม่ค่อยใส่กันถึง 2.5 แล้วค่ะ เพราะมันจะใส่ได้ไม่ถึง 100 เมตร แต่เจ้าตัวเนี้ยเบอร์พันนะคะ อย่างที่บอกนะคะ spool เท่ากับเบอร์ 2,000 ของไดว่าหรือชิมาโน่ขอโทษที่ต้องเอ่ยชื่อนะคะ เพื่อที่จะได้ให้เห็นภาพนะคะ บางทีหนูบอกว่าพี่รอกเบอร์พันเขาเท่ากับเบอร์ 2,000 ของค่ายอื่น ลูกค้าก็จะงงมันคือยังไง จุดต่างของเขาคือ spool นะคะ spool ที่จุสายได้เท่ากับเบอร์ 2,000 แต่ขนาดตัวรอกเท่ากับรอกเบอร์พัน get เนาะมันจะทำให้เราเนี่ย มีชุดอุปกรณ์ที่เบาขึ้น บางขึ้น สวยขึ้น โฉบเฉี่ยวขึ้น สปอร์ตขึ้นนะคะ ไม่ใหญ่เทอะทะนะคะ ชุดอุปกรณ์ตกปลาเดี๋ยวนี้ดีๆ มันต้องเล็กๆ แต่ตกปลาได้ใหญ่เนาะก็ต้องเข้าใจตรงนี้ด้วย เพราะว่าคันเบ็ดสมัยใหม่มันทำทรงสลิม